ชึบ ชึบ ย่อไปก่อนเอาอันนี้แบนๆ วิธีที่จะทำอันเนี้ยเธอต้องหา ส่วนซ้อนกันก่อนมาเราก็ว่า เลข3 -2อยู่นี่นะจ๊ะเลข3อยู่นี่เลข0อยู่นี่โอเคเปล่า
อือฮึ
3ถึงตี้ ในข้างลบก็คืออันนี้ฟรึบ โอเคเปล่า นี่คือฟังก์ชัน f
อืม
โดเมนมันนะโดเมน f นะ
อืม
-2ถึงตี้ ฟังก์ชันบวกก็คือฟรึบ นี่ก็คือโดเมน g อ๋อโทษต้องเขียนอยู่ข้างล่าง ไม่งั้นมองไม่เห็น
อืม
โอเคไหมโดเมน g ดังนั้นส่วนที่ intersection กันหรือว่าส่วนที่ซ้อนกันคือตรงไหนครับ
ตรง-2ถึง
-2ถึง3
3
ใช่ถ้าเราจะเอาสองอันนี้มาบวกมาลบกันเนี่ย เราทำได้เฉพาะ-2ถึง3เท่านั้น นะฮะ ปึ๊บอย่างนี้ดีกว่า ยอดเยี่ยม เอาลบสิพี่ แอปค้าง ลบละ มา เห็นไหมชัดไหมทีนี้
เขียนเหมือนเมื่อวานนะ
ชัดแล้วใช่ไหม
อ๋อ
อธิบาย อย่างนี้เข้าใจเพิ่มไหมในนิยามเมื่อกี้
มันก็ ถ้าดูอย่างนั้นก็คงไม่ได้มอง ในมุมนี้ด้วยซ้ำเลยแหละ
ทำไง mini heart
ใช่แหละนะแนวนั้นน่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรออย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
มันต้องแนวข้างไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้เหรอ โอ้จริงด้วยทำสลับกันใช่ป่ะเอาใหม่
อืม
อย่างนี้นะ
เออ
เอาใหม่ อันเดิมลบทิ้งไป มีนักเรียนบอกให้ทำ mini heart อย่า นะครับ โอเคนะไปต่อแล้วนะ ความหมาย intersection กันก็คืออันนี้แหละความหมายนั่นแหละอ่ะเราไปดูที่เขาเฉลยเลยมา เขาบอกว่าเขาวาดกราฟแหละ จากกราฟ f แล้วก็ g นะฮะ อ๋อโจทย์มันยังไม่ได้ถามคำถามมันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ยังอ่านไม่จบคำถามเขาถามว่ากราฟใดต่อไปนี้เป็นกราฟของฟังก์ชัน f คูณ g โอเค เธอจะ f คูณ g ได้เนี่ยเธอต้องทำอยู่ในช่วง ที่มัน intersection กันนะครับ มองไม่เห็นน่ะข้อ3ข้อ4มองไม่เห็นน่ะ ไม่ต้องมองแล้วกันนะอ่ะดูวิธีทำไป
โอ้ว้าว
ก็ตอนแรกก็ต้องหาโดเมน f ก่อนถูกป่ะ แล้วก็โดเมน g ใช่ป่ะแล้วก็ intersect ถูกป่ะ แล้วก็ส่วน intersect กันก็คือ -2 กับ 3อันนี้ตรงกันเนาะตรงกับที่เราทำเมื่อกี้ ชัดเจน ชัดเจนนะไปดูต่อ
อืม
ทีนี้เขาบอกว่าจากรูป1ถึง4ทุกข้อมีโดเมนอยู่ในช่วงนี้หมดเลยก็แปลว่าทุกข้อมันก็ถูกหมดเลยแต่ที่เหลือเราก็ต้องหาเอามาคูณถูกป่ะเอามาคูณนะครับ ดังนั้นเนี่ยพีชคณิตของฟังก์ชันที่บอกเอาฟังก์ชันมาคูณกันน่ะมันก็ความหมายคือเอาฟังก์ชันมาคูณกันนั่นแหละ เราก็ได้ fx คูณ gx แต่ว่า fx ก็ติด absolute แล้วก็ gx ก็ติด absolute ก็มาคูณกันก็เลยกลายเป็น absolute x กำลัง2ลบ1นะฮะ ทีนี้เราพิจารณาอยู่ในช่วงนี้ลบ2ถึง3เนี่ยนะลบ2ถึง3เนี่ยถ้าเราแทนค่าไปปั้ง เนื่องจาก ฟังก์ชันนี้ y เท่ากับตัวนี้ เมื่ออยู่ในช่วงลบ2ถึง3มันจะมีกราฟเป็นพาราโบลาครับผม หน้าตาเป็นอย่างนี้ปรึบ
อืม
ก็จบแล้วนี่ ก็ตอบแล้วป่ะ เนี่ย